สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินโรสอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะอ่าแอดมินโรสนะคะจะพามาชมรถเก๋งแบรนด์หลักนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Yaris นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ก็งวดก็จะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะคำนวณให้คร่าวๆนะคะอ่ะคันนี้นะคะสวยๆเดิมๆเลยนะคะ สีก็เป็นสีเดิมเลยนะคะ ลูกค้าเป็นสีขาวสีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ เล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะคะ คันนี้ก็ เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาดูรถได้นะคะ หรือเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ใกล้ที่ไหนก็แจ้งได้นะคะ ลูกค้า สาขาเรานะคะมีทั้งหมดเจ็ดสาขานะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สอบถามได้นะคะ ว่าสาขาใกล้บ้านลูกค้ามีหรือเปล่านะคะโอเคค่ะมาเดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าไฟตาคู่หน้าเขานะคะ ก็ออกแบบดีไซน์มาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ยาวมาตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะคะ มาจนถึงด้านหน้านะคะ ลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ไฟเขาก็ยังส่องสว่างปกตินะคะ ในตัวครอบก็ยังใสปิ้งแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าคันไหนที่มองนะคะ เราก็ขัดให้นะคะ ลูกค้าขัดให้ใสแบบนี้เลยนะคะอ่ะในตัวของกระจังหน้าเขานะคะ ลูกค้าก็มีอ่าสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวนะคะ และตรงกลางก็เป็นโลโก้ของ Toyota สีโครเมียมนะคะ ด้านล่างนะคะ หน้าดุๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอ่าเป็นรุ่นของเขานะคะ ก็อ่าทุกรุ่นทุกรุ่นของเขานะคะ ยาริสเขาก็ออกแบบมาได้สวยนะคะ ก็จะเป็นแนวสปอร์ตนิดนึงนะคะ ใครที่อยากให้ดูเตี้ยลงหน่อยก็ไปใส่สเกิร์ตรอบคันได้นะคะ ลูกค้าชุดแต่งก็ มีอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้าง <coughs> ตัวรถเลยนะคะอ่ะด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะแม็กอันนี้เป็นแม็กแท้ของ Toyota ตรงรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กแท้ราคาแพงเลยนะอ่ะอ่ะก็ลูกค้าก็ได้ไปเลยนะคะ ลูกค้าและก็ตรงนี้นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าตัดกับสีดำเล็กน้อยนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็มี ไฟเลี้ยวนะคะ ติดอยู่ที่ปลายกระจกให้นะคะนี่ก็ออกปกตินะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะและด้านบนของประตูนะคะ ลูกค้าจะมีตัวกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าทั้งประตูทั้งสี่บานนะคะ ในตัวประตูนะคะ ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้านี่ปิดแน่นหนากันเลยทีเดียวนะคะ ในตัวที่จับนะคะก็เป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าและก็มีตัวที่เสียบกุญแจให้นะคะ ทั้งสองฝั่งของด้านด้านหน้านะคะ ซ้ายขวานะคะ ด้านหลังจะไม่มีนะคะ อ่าในตัวที่ อ่าฝาถังน้ำมันก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ในตัวด้านหลังนะคะ ลูกค้าด้านบนก่อนเนาะด้านบนนะคะจะเป็นตัวสปอยเลอร์นะคะ ลูกค้าเพิ่มความสวยให้กับตัวรถนะคะ ก็จะดูโฉบเฉี่ยวไปอีกนะคะ ลูกค้าตัวด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเสารับสัญญาณนะคะอ่า ตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าอ่ายางปัดน้ำฝนถ้ามันสึกล้อนะคะ เราก็เปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็ในตัวกระจกด้านหลังของรถนะคะ ก็จะมีเส้นไล่ฝ้าให้นะคะ ลูกค้าตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนให้นะคะอ่า เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บของด้านหลังนะคะ หรือประตูที่ห้านะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนนะคะ ภายในอ่า ตามนี้เลยนะคะ กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าอ่าคันนี้นะคะก็มีอ่าที่วางสัมภาระให้นะคะ ตรงนี้นะคะหนึ่งตัวนะคะ ตรงนี้สามารถถอดออกได้นะคะ ลูกค้านี่จะมีที่เกี่ยวไว้นะคะทั้งซ้ายและขวานะคะ ถ้าลูกค้าไม่สนใจ หรือเห็นว่ามันเกะกะจนเกินไปนะคะ ก็สามารถถอดออกมาได้นะคะ อ่า แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีถาดรองให้นะคะ เป็นอ่าพลาสติกแข็งนะคะ ลูกค้า จะได้ไม่เลอะนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นพรมนะอ่าแล้วก็จะมีชุดเปลี่ยนถ่ายล้อให้นะคะ เป็นชุดอะไหล่ชุดแม่แรงนะคะ นี่ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ อะไหล่อยู่ครบ อ่าโอเค ข้างหลังนะคะ ลูกค้ามีเซ็นเซอร์ให้นะคะสองจุดนะคะ ตามนี้เลยนะ เวลาเราถอยนะคะ ก็อ่าหากมี ของหรือ อะไรอยู่ด้านหลังรถนะคะ ใกล้ๆมันก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนให้นะคะ คันนี้ก็เป็นตัว E นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง E นะคะอ่ามาเดี๋ยวเรามาชมด้านในตัวรถกันเลยค่ะ อ่าโอเค มาชมด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ลูกค้านี่เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสวยงามมากนะคะ ข้างในสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวนะคะอ่าในตัวที่อ่าฝั่งประตูด้านคนขับนะคะ ตรงที่พักแขนนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับระดับของกระจกทั้งสี่บานนะคะ ลูกค้ากดใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตัวล็อกประตูปลดล็อกประตูก็ทำงานปกตินะคะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้เป็นตัวที่พับกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าทั้งซ้ายและขวานะคะ นี่ ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ขยับมาที่พวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็มีลูกเล่นอยู่ที่ด้านข้างเลยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ โหมดต่างๆ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ สามารถกดได้จากตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องไปกดตรงที่หน้าจอนะคะ ตรงอ่าตรงคอนโซลตรงกลางเนาะอ่าเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ ลูกค้าอ่าหุ้มหนังนะคะอ่าสวยกันเลยทีเดียวนะคะ มีสีเงินตัดให้ด้วยนะคะ ตรงนี้อ่าแล้วก็ในตัวของหน้าปัดตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงผลต่างๆนะคะ คันนี้วิ่งไปอยู่ที่ นี่เลย สี่หมื่นแปด พันเจ็ดร้อยสี่สิบหก กิโลนะคะ ตามนี้อันนี้ไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไม่ได้กอใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ในตัววงกลมทั้งสามวงนี้ก็จะมีตัววัดรอบนะคะ แล้วก็ตัววัดความเร็วนะคะ แล้วก็ตัว วัด ปริมาณน้ำมันนะคะ และก็สถานะเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ หากรถมีปัญหาก็จะแจ้งเตือนอยู่ที่หน้าปัดตรงนี้นะคะ ขยับไปที่คอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ เครื่องเล่นยังไม่ใช่แบบหน้าจอทัชสกรีนนะ ยังเป็นแบบธรรมดานะคะ ลูกค้า แต่สามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะ อ่า ปุ่มเปิดอยู่ด้านบน โอ้ เสียง เสียงลำโพงโอเคกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า นี่ ลำโพงทุกตัวออกปกตินะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวพวกระบบไฟต่างๆ ตรงนี้เราก็จะมีทีมงานเช็คให้อีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะ โหมดต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องเสียบ อ่า ซี ดี ให้นะคะ หนึ่งช่องนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ให้นะคะ ตรงนี้นะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ก็สังเกตดีๆ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ แอร์คันนี้เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ ลูกค้า อ่า สตาร์ทเครื่องแล้วกดออโต้ได้เลยนะคะ ตามนี้มันก็จะทำงาน อ่า เป็นอัตโนมัตินะคะ ก็จะปรับอุณหภูมิ อ่า ภายในรถโดยอัตโนมัตินะคะ แต่เราก็สามารถปรับ ลดลงได้นะคะ ลูกค้า ความแรงของพัดลมนะคะ และ อ่า อุณหภูมินะคะ อยากได้เย็นน้อยเย็นมาก อุณหภูมิต่ำอุณหภูมิสูงก็กดได้เลยนะคะ อ่า เวลาเปิดแอร์ลูกค้าอย่าลืมกดตัวนี้ด้วยนะคะ เอ ซี ตัวนี้นะ ถ้าไม่เปิดตรงนี้นะคะ จะมีแต่ลมนะคะ อ่า แอร์จะไม่เย็นนะคะ และตรงนี้นะคะก็เป็นตัวปรับ ทิศทางแอร์นะคะ สามารถกดได้เลย ใช้งานได้ปกติ มีตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ อ่า ตัวนี้ตัวปิดพัดลมนะคะ ปิดแอร์ โอเค อ่ะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ อ่า แล้วก็ด้านบนของเกียร์นะคะ จะมีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ สองช่องนะคะ ตรงนี้กว้างเลยแหละ อ่า อ่า เบรกมือนะคะ คันนี้ก็ยังใช้งานปกตินะคะ เป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะ ใช้มือดึงแบบธรรมดา นี่ อ่ะ วิธีดึงเบรกมือนะคะ ให้ดึงขึ้นครั้งเดียวนะคะ โดยที่ไม่ต้องกดตรงนี้นะ อ่า อ่า ตัวกดใช้เอาไว้ใช้เวลากดลงนะคะ แต่ตอนดึงขึ้นให้ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือการดึงเบรกมืออย่างถูกวิธีนะคะ อ่า และตรงนี้นะคะ ข้างเบรกมือนะคะ จะมีตัวเสียบชาร์จไฟให้หนึ่งช่องนะคะ ตามนี้เลย โอเค อ่า ตรงที่พักแขนก็มีขนาดค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยาวเนาะ สามารถวางได้ทั้งแขนแหละ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูในตัวของเบาะรถกันบ้างนะคะ อ่ะในตัวเบาะรถนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งลวดลายนะคะ ตรงกลางนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวเบาะนะคะ ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ นั่งสบายเลยนะคะอ่าในตัวของเบาะนะคะ ก็จะมีตะเข็บด้ายสีน้ำเงินนะคะ ตัดให้นะคะ เป็นลูกเล่นลวดลายของเขานะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แล้วก็ส่วนเข็มขัดนิรภัยก็มีให้ครบทุกจำนวนที่นั่งนะคะ ลูกค้าก็ช่วย save ตัวลูกค้าตัว ผู้โดยสารนะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุหนักอย่างเงี้ยอ่ะตัวเข็มขัดนิรภัยตัวนี้ก็จะช่วย save ให้เราไม่กระเด็นไปข้างหน้าหรือกระเด็นออกนอกรถนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ดูคร่าวๆกันไปแล้วนะคะ กับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาดูรถได้นะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้าของเรามีทั้งหมด เจ็ด สาขาใกล้ที่ไหนก็แจ้งได้นะคะ หรือไม่สะดวกเข้ามา เรามีทีมงานนำรถไปให้ชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะอ่ะฝากกันไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้คิดถึงเรานะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้ารถทุกคันไม่แท้ไม่มีกอนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะหารถคันใหม่ๆนะคะ คันไหนที่สวยๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ แบบสเปคลูกค้าต้องการเยอะแบบเนี้ยเดี๋ยวแอดมินจะเอามาให้ชมเรื่อยๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ